เรื่องเพลงก่อนเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะง้อป่า
เพลงง้อคืนป่านะครับ
ป่า
ก็ฝากด้วยนะครับ ทางช่อง New Gen Entertainment ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างมันเพลงนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้ก็จะเป็นเอ่อบอกเล่าถึงความรักของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ผิดหวังครับ ซึ่งแบบว่า คือรักรักยังไงก็มันไม่ผ่านไปได้ สุดท้ายมันก็ต้องผู้หญิงเขาก็รักในรูปของสังทองเขาไม่ได้รักในรูปของเงาะป่าอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ เออ
มันต้องอยู่ในรูปสังทองอะไร
เออ
มันไม่ได้เหมือนในวรรณคดีไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันเป็นชีวิตจริงใช่ครับ
อ่า
ทำไมเรื่องน้องแอมไปเป็นนางเอกเราได้
ก็ตอนแรกก็จะเอาเป็นพี่หนิงหนิงคำพนางครับ แต่ว่าพอ ผมผมไม่ได้เล่นเองพอน้องแอมจะเล่นคู่กับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอาน้องแอมใช่ครับ น่าจะเคมีเข้ากันกว่าใช่ครับ
อืมจริงๆเนื้อหา เอ็ม วี มันจะเป็นประมาณไหน
ก็ก็ประมาณ โอ้ มันมันซับซ้อนมากเลยนะครับ มันซับซ้อนมันจะมีทั้งยุคปัจจุบันยุคพีเรียดอะไรนะครับ แล้วก็ มันเป็นสองยุคครับ เป็นเงาะป่าเป็นร่างสังทอง ต้องรอติดตามใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างในการร้องเพลงเพลงนี้มันเปลี่ยนแปลงหรือเราต้องเพิ่มเติมตรงไหนบ้างสำหรับตัวเรา
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงสำหรับผมก็คือแนวเพลงนี้มันเป็นเพลงแนวภาคกลางครับ เป็นแนวภาคกลางที่ไม่ ไม่มีเพลงไม่มีความเป็นอีสานเลย
ไม่มีสำเนียงอีสาน
ไม่มีสำเนียงอีสานครับใช้ใช้ภาษากลางทั้งหมดแล้วก็
ทำไมเราถึงเลือกเป็นภาษากลาง
ด้วยด้วยด้วยเนื้อเสียงครับด้วยเนื้อเสียงเป็นเป็นเป็นในทางภาคกลาง แต่ของพี่ออฟก็คือเขาจะเป็นในทางอีสานเลยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปไม่ถึง ทีนี้พ่อก็เลยเล็งเห็นว่าเสียงเราเนี่ยเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยให้เป็นทางเพลงภาคกลางไปครับใช่ครับ
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้าง
ความยากก็น่าจะเป็นอารมณ์ครับ อารมณ์เพลงที่มันผมเข้าไม่ถึงครับ ตอนแรกก็คือเราร้องเอาเพราะ แต่พอต้องเข้าถึงอารมณ์มันก็ยากเข้ามาหน่อยครับ เพราะว่าเพราะ
คือเราร้องเพราะได้แต่ว่า feel ไม่มา
ใช่
แล้วมันต้องบิ้วยังไงมันต้อง
มันต้องบิวใช่ไหมครับ เราก็มักจะซ่อนคนคนหนึงไว้ในเพลงเพลงนั้นเสมออะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ใช่
แล้วหาคนคนนั้นเจออย่างในเพลง
ตอนนั้นยังไม่เจอครับเพราะว่า
แต่ตอนนี้คือเจอแล้ว
<laughs> อ๋อก็เกือบจะเจอแล้วครับ เกือบเกือบ
อ๋อเจอเจอแล้วเหรออ๋อให้ฝากเพลงนี้ก่อนจะได้ฟังที่ไหนหรือฟังยังไง
ใช่ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงง้อคืนป่านะครับ ทางช่อง New Gen Entertainment เร็วๆนี้แน่นอนครับ
อ่าแล้วอย่างรูปที่โพสต์วันที่มิถุนาคือใครอะคะลูก
อ๋อรูปที่โพสต์
เออ
ตอนแรก ตอนแรกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผมโพสต์ใช่ไหมครับ
ไม่ใครโพสต์ตัวเองใครโพสต์
อ๋อ เขาโพสเขาโพสไม่ใช่เราโพส
มี insert นะ
อ่ามี insert เออ
อ๋อ โอเค
แคปชั่นมันหวานเกินแคปชั่นยังไง
อ๋อ ก็คือ
อ่านซีแคปชั่น
อ่านไม่ออก อ่ะเป็นไงบ้างลูกภาพนี้คือยังไงที่มาที่ไป
ไม่มีความรักไหนที่สมบูรณ์แบบ
ก็คือคนนี้ก็ ก็พามาแนะนำให้ให้พ่อรู้จักแล้วครับใช่ตั้งแต่
โอ้
ตั้งแต่โอ้ก็ ก็นานนานแล้วครับนานนานแล้วก็คือตอนแรกก็ ก็ไม่คิดว่าจะจะเปิดอะไรขนาดนี้แต่ผมก็ไม่ได้เปิดนะแต่ความหมายคือเขายัง
พี่เปิดอยู่
<laughs> แต่พี่เปิดอยู่ใช่ไหมครับก็แนะนำมาพามาแนะนำให้พ่อรู้จักให้พวกพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยรู้จักเนี้ยครับก็เลยอ่ะโอเคพอมัน
ใช่ใช่
แน่ใจหรือมั่นใจแล้วก็เลยอ่าเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำไป
ก็คือเราก็เปิดเลยเรา
แสดงว่า
ใช่ใช่ครับ
แบบว่า
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังเปิดตัวเลยครับเราต้องเปิดได้
อันนั้นเปิดเปิดปิดปิด
ไม่ เขาเปิดไม่เขาเปิดแล้วเขาปิดเลย
เออ
อ้าวเหรอ
ไม่
อันนี้
อะไรที่อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าเอออยากพามาแนะนำให้พ่อรู้จัก
อะไรนะครับ
อะไรที่อยากแน่ใจว่าเอออยากให้พ่อรู้จักกับคนคนนี้
ก็คือคือพ่อเขาก็สนับสนุนมาตลอดครับว่า จะทำอะไรก็ทำชีวิตเราทำอะไรแล้วมีความสุขก็ต้องทำ
เออ
ใช่ครับ ความฝันก็ครึ่งหนึ่งชีวิตก็ครึ่งหนึ่งใช่ครับก็ก็ใช้ไปทุกวันนี้มันก็ก็ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจผิด มันก็ขึ้นมันก็แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ แล้วก็
และอันนี้ก็คือเราก็ตัดสินใจถูกแล้ว
ใช่ครับตัดสินใจเราเรา
แต่เราไม่กลัวคำคำวิจารณ์แบบว่ากับแฟน
กลัวครับ กลัวครับ เพราะว่าคือกลุ่มแฟนคลับผมมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นไงก็มีกลุ่มแม่แม่หกเจ็ดคนที่รักเราจริงๆ support เราจริงๆครับเขาก็เขาก็รู้จักผมผมก็บอกไปตรงๆเขาก็ว่าโอเคเอาเอาเลยตามเอาตามสบายเลยอย่างเงี้ยครับแล้วอย่างหนึ่งผมก็อย่างที่คำพ่อบอกว่าชีวิตก็ครึ่งหนึ่งความฝันก็ครึ่งหนึ่ง ก็เลยให้เกียรติเขาด้วยครับ บางทีก็อยากไม่อยากไปห้ามมาก แต่ส่วนเราก็อยู่ในจุดของเราแค่นั้นใช่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะตัดสินใจแบบในการเปิด
โอ้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมไม่ผมไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักมานานนะครับ แล้วก็เพิ่งมายุ่งตอน ต้นปีนี้ใช่ครับ ต้นปีนี้ก็ก็พามาเจอพวกพี่ๆพามา พามาแบบว่าเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณเดือนเมษา
แล้วเขาเขาว่ายังไงบ้าง
ใช่ครับ เขาก็โอเคครับ ก็คือ โอ้พามา ขอเป็นแฟนอยู่ที่วอเตอร์ไซด์ใช่ครับพวกพี่ออฟก็ไป
อ่า
<laughs> ใครขอใครก่อน ผมเป็นคนขอครับผมเป็นคนขอ
เอ้า ทำไมเราทำไมเรารีบอ่ะ
ก็ <laughs> มันต้องเป็นฝ่ายเราว่าที่ต้องเป็นขออะไรอย่างเงี้ยครับเอ
เอ อ
อใช่ครับ
มันมันให้มันรวบรวมความกล้ามาเพราะด้วยความที่เราก็เป็นคนมีชื่อเสียงแต่เราก็ มีความรักอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ ก็ต้องเราก็ยังไม่ได้ เหมือนบางคนก็มาบอกว่า เอ้ยนนท์ยังไม่ได้ไม่ได้ดังเลยนะมามาเตะตัดขาตัวเองแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็ผมก็เข้าใจนะที่เขาไปพูดอย่างนั้น แล้วผมก็คิดแบบนั้นด้วย แต่ว่าบางทีก็เราก็ต้องเชื่อตัวเองด้วย ใช่ครับ เชื่อความรู้สึกเชื่อการกระทำของเราอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราอยากจะทำอะไรมากกว่า แต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้ตั้งใจจะไปไปเปิด แต่เขาก็แบบว่าขอลงได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็ให้ลง แต่สุดท้ายคือลงไปแล้วรูปแมสเฉยเลย ก็เลยแบบอ๋อ ก็เลยไม่ทันแล้วที่จะปิดก็เลยโอเคปล่อยปล่อยปล่อยไป
เปิดก็เปิดไปเลย
ใช่ครับ
แล้วพอแล้วพอมันเปิดให้ทุกคนได้รู้เรา feedback เป็นยังไงบ้างนอกจากแม่แม่เราแล้วคนอื่นที่เข้ามาเมนเป็นยังไงบ้าง
คนอื่นก็มีทักมาถามครับ ก็มีพี่พี่พี่ช่องวัน พี่ช่องวัน
โอ้
พี่ต้นพี่ต้นก็แคปมา
ไม่น่าใช่
พี่พี่ช่องวัน
อ่ะเขาได้เขาเขามาทักว่าอะไรลูก
พวกพวก พวกพี่เชนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าเอ้ย เอาเลยเหรออะไรเงี้ยเอาเลยเหรอก็เลยว่าอ๋อผมไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกแต่ว่า
อืม
ก็อนุญาตให้เขา เขาอ่าตั้งเป็น private ตอนแรก แต่พอเขาเปิดไม่ได้ตั้งเป็น private แค่นั้นแหละครับมันมันรูปมันก็ไปอะเนาะเพราะว่า
อืม
เราก็นึกว่าเราก็ไม่ได้มีคนรู้จักขนาดนั้น แต่สุดท้ายมันมันก็มีอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยรูปมัน
มันก็คือ mass ขึ้นมาทันทีเลยความรักคู่เรา
ใช่ ใช่ครับ
เออจริงๆมันต้องใช้ความกล้ามากแค่ไหนเพราะว่ามันด้วยชื่อเสียงของเราแล้วถ้ามันออกมาเป็นผลลบมันก็จะมีต่อผลอาชีพการงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ บอกตรงว่าไม่ได้กล้าขนาดนั้นครับ แต่มันมันมันไปแล้วอะครับ เราก็เลยต้องกล้า ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็
พี่ย้อนกลับไปอะไรที่มั่นใจว่าอยากขอคนนี้เป็นแฟน
ก็ด้วยความที่เขาไม่ได้เหมือนคนอื่น ๆ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าเพศเพศนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่พี่พี่เราอ่ะแบบว่าเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่คนคนนี้เขาก็จะแบบ
อ่ะ
ไม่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 เหมือนคนอื่น ไม่มีสังคม
เป็น introvert เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ introvert ครับ แต่ความหมายคือเขาก็ตามหาความรักมานานเหมือนกัน เขาก็ไม่มีแฟนมานานเหมือนเหมือนผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ
ใช่ครับก็เลยมาเจอ
อ่ะแล้วเขารู้แล้วรู้สึกไงเขามีแฟนเราเป็นคนในวงการบันเทิงเขารู้สึกยังไง
เขาก็บอกว่าเขาเขาต้องต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เขาเลยว่าผมเลยบอกว่า ก็ก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติใช่ใช่ครับ ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าตั้งตั้งเงื่อนไขอะไรมากมายครับใช่ผมก็เลยอนุญาตให้เขาทำแบบนั้นเลยครับใช่
แต่ได้ข่าวคนจีบเราเยอะทำไมเราเลือกคนนี้เข้ามาใน
โอ้คันไม่เยอะครับไม่เยอะ
จริงอ่ะพี่เหลือไหมพี่มันคนไหนบ้างวะ
เปล่า รถเบนซ์ไทยรัฐ
<laughs>
อุ้ยคำเพลงมากนนท์ มันมันรู้สึกไงบ้างพอพอรู้สึกว่าพอเราเปิดตัวแล้วคนที่จีบเราเขาท้อแท้มันหรือว่ายังไง
ก็มี วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่าอ่า
<laughs> ก็มีพวกพี่ๆผู้หญิงแฟนกับผู้หญิงครับบอกว่าอ้าว <laughs> อ่าเป็นเป็นหรออะไรเงี้ยใช่ครับผมก็เลยว่าอ๋อใช่ครับเป็นเป็นครับใช่ครับ
เอาเหรอ อ้าว เออ เออเรารู้สึกไงพอพูดมาอย่างเงี้ยมันมันมันรู้สึกมัน
ผมผมไม่ไม่รู้สึกยังไงนะครับ แต่ว่ามันมันก็อายที่จะตอบนิดนึงแต่ด้วยความที่เราอะคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว
อืม อ๋อโดย
แต่จริง ๆแล้วจริง ๆ แล้วไม่ใช่ เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้
อ่า อ่าอ่า
<laughs> หรือพี่ๆคนนี้ในนี้มีมีไม่รู้ไหมครับ
มันทำให้ เออมันทำให้สูญเสียแฟนคลับผู้หญิง
ผมก็ว่าน่าน่าจะน่าจะนิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ยังไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า
ผมก็เลยยังไม่ได้ซีเรียสด้วยความที่เราก็ มันมันการเป็นนักร้องก็เป็นความฝันก็จริงเนาะแต่ว่าผมก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอ อย่างคนอื่นๆเขาก็มีแฟนเหมือนกันเขาก็สามารถไปถึงจุดที่สูงสุดได้เหมือนกันใช่
พี่คิดว่าการเปิดตัวแฟนมันมีผลต่องานเราไหม
ถ้า ถ้าเป็นงานที่ค่ายนี้ผมว่าไม่มีครับ แต่ว่าถ้าในอนาคต ถ้าผมจะเป็นคนที่ดังมาก ๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่า ต้องต้องดังขนาดไหน <laughs> ผมก็อาจจะไปไม่ถึง แต่ก็อาจจะทำให้
อ่าอ่า
ทำให้เราแบบเลี้ยงชีพได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ
และเขาเข้าใจในงานเราไหม
เข้าใจมาก ๆ เลยครับ เข้าใจที่สุด
อ่า
ห่วงไหมเขาห่วงไหม
ใช่ครับ
ว่าเราต้องเจอคนเยอะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงเลยครับ ไม่ไม่ห่วงเลยครับ ใช่ครับ
วันนี้มาไหมครับ
วันนี้มาครับมา
ว้า
แล้วก็เชิญเข้ามาเลยค่ะ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ ห้องมาในห้องแต่งตัวใช่ไหม
จริงๆในใน part ของ
อยู่ในห้องแต่งตัวครับ
ใน part ของเราเราเป็นคนคลั่งรักไหมอ่ะ พี่ว่าข้างเขาถ้าไปขอเขาเป็นแฟนอ่ะ
ข้างอยู่นะครับใช่ครับกว่าเราจะเจอมากกว่าครับกว่าเราจะเจอโอ้อยากเปิดคลิปให้ดูเลย
เออ
อะไรเหรอ
ข้างข้างระดับไหนข้างระดับไหนเราข้างระดับไหน
ข้างก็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 ข้างแบบว่า
หอมเช้าหอมเย็น
ก็คิด โอ้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อ
เอ้ยแม่ นึกถึงตรงมึงไม่ใช่เลยยังไงบ้างข้างยังไงลูก
ก็ข้างของเรา ก็คือผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ก็ทุกอย่างที่ไม่เคยทำก็ทำกับคนนี้อะไร
แล้ว
อ่
อย่างเงี้ยครับ
เล่นกับสัตว์
า
ใช่
เคยร้องเพลงให้เขาฟังไหม
โอ้เคยครับเคยครับ
เพลงอะไรเพลงรักหรือว่าเพลงอะไร
ก็เพลงเพลงรักเลยครับ
เออแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง feedback
เขาบอกว่าเขาฟังไม่เป็นเขาจะพยายามฟังแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมอะเขาเขาไม่
ผมร้องเพลงลูกทุ่งให้เขาฟังลูกทุ่งไทย
เออ
ฉัน
แล้วสอนเขาร้องเพลงไหม
รักเธอเท่าฟ้าเลยครับ
ไม่ได้ร้องให้เธอ
เออแล้วสอนเขาร้องเพลงไหม
สอนครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ร้องดีกว่าใช่ครับ
ทำไมอะ
มันยาก
มันยากครับมันยาก
เออแล้วไปเจอที่ไหนถึงแบบว่า มาลงเอยกันได้
เอ่อไปเจอที่งานเลี้ยงข้าราชการชั้นสูงของของของคนถวายงานของสิริวัณวลีนารีรัตน์ครับ
อ๋อไม่ต้องพูดขนาดนั้นลูก
ไม่ต้องพูดชื่อก็ได้ลูก ใครไลฟ์สด
แล้วเขาจ้างผมไปร้องเพลงก็เลยไป ใช่ครับ
ตัวลงก็ชื่ออะไรชื่อโฟ
ชิโฟ
อ๋อจริงๆเราคาดหวังหรือว่าตั้งเป้ากับความรักครั้งนี้ยังไงบ้าง
ก็ ไม่คิดว่าจะมีใครแล้วใช่ครับเพราะว่า กว่าเราจะเจอใช่ครับกว่าเราจะเจอคนแบบนี้แล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาไปเจอคนอื่นด้วยเนี่ยเราก็อยากรักษา รักษาไว้ครับใช่ครับมันเป็น
แสดงว่าต่างคนต่างตามหาความรักในรูปแบบของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเองเขาก็บอกว่าเฮ้ยโฟก็แบบตามหาคนแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่กว่าจะเจอ
อ่า
ก็อยากให้รักษากันไว้ให้ดี
สุดท้ายเป็นไงบ้างพอได้เปิดแล้วมันได้โล่งเหมือนได้แบบ ได้เป็นตัวเองได้ยกภูเขาจากอกเลยมั้ยสำหรับเรา
ก็เป็นตัวเองครับแล้วก็โล่งมากทำอะไรก็ มันทำอะไรก็สะดวกอย่างเช่นผมผมทำ affiliate ใน TikTok ใช่ไหมครับผมก็ขายของ ผมลองถ่ายคู่กัน ผมถ่ายคู่กันแค่สเปรย์ฉีดในปากอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือยอดขายแบบ ได้วันได้ค่าคอมวันละประมาณสามสี่พันนะครับ
อ๋อแค่ถ้าสเปรย์ฉีดปากได้ค่าคอมอย่างนั้นแล้วถ้าแปรงฟันด้วยกันไม่เป็นหมื่นหรอลูก
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะเพราะแบบฟุกด้วยครับใช่ครับสเปรย์นั้นผมเลยผมก็เลยคิดว่าโอ้โอเคมันก็ดวงมันก็หนุนนำกันอยู่
เออ มันมันเคยคิดไหมว่าเราอยากมาทำคอนเทนต์คู่กันเพื่อที่จะแบบว่า
คิดเหมือนกันครับแต่ว่า เรายังไม่กล้าเฉยๆครับสำหรับผมนะ
อืม ทำไมอ่ะ แต่เรากล้าทุกเรื่องเลยนะยกเว้นเรื่องนี้
ใช่ครับยังไม่กล้าทำคอนเทนต์เลยครับจริงครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ ผมก็ผมคิดว่ามันยังมีบางคนที่ยังไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็ถ้าถ้าเราทำแล้วถ้าเกิดว่ามันคนไม่ชอบมันก็
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าทำแล้วคนไม่ชอบมันก็ดูดูจะตลกนิดนึงเลยครับ
แต่นนท์ยังดูมีความระแวงกังวลกับ
ระแวง
สายตาของคนที่คิด
ใช่ครับใช่ครับ
และเขาอ่ะ
หมายถึงว่าเขาระแวงไหมล่ะครับ
เขาเจอเออหรือเขาชิวๆเออ
เขาก็ชิวๆครับเขาไม่ระแวงเลยครับใช่ครับเขาก็พร้อมเขาก็บอกว่า เขาภูมิใจที่มีเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
โฟมีเพื่อนนะ
แล้ว แล้วหวานแล้วหวานขนาดนี้พี่ออฟสุรพลว่ายังไงบ้าง
เออ
แต่พี่ออฟคอมเมนต์ทุกรูปเขากดไลค์ทุกรูปเลยนะ
พี่ออฟ พี่ออฟแซวทุกวันครับ
อ่ายังไงอ่ะ
แซวทุกวันอย่างอย่างถ้าไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะ call มา call มาแล้วเขาก็จะแคปหน้าจอรูปผมแล้วก็ไปคุยในกลุ่มว่านี่เขา
เขายังใส่ใจเหรอ
เขาลืมออฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่แต่ด้วยความที่แบบเซลล์เล่นๆนะผมก็เลยบอกว่านี่ไงตอนก็พี่พอพี่ออฟอ่ะหนีเราไป
อ่า
เราก็เลยต้องหาคนอื่นมาทำคอนเทนต์แทนไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ออฟหนีไปมีใครเหรอ
สรุปว่าคอนเทนต์หรือเรื่องจริง
อ๋อไม่ได้หนีไปเมแค่แค่ไปแค่ออกจากหมอลำไอดอลไปอยู่
อ๋อ
อ๋อหรือว่าเรามีอวยพรให้พี่ออฟหาได้เหมือนเรา
วงหมอลำใช่ครับ โอ้เขาเยอะอยู่แล้วครับผม
ยังไงยังไงพูดมาเลยพี่อยากฟัง
พูดมาเลย
แค่กำลังจิ้มอยู่ครับตอนนี้
โอ้ยเขาเลือกเยอะเหรอ
ก็จุกจิกนิดนึงครับค่อนข้างนิสัยผู้ผู้หญิงนิดนึง
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่อยากให้นนท์ให้นนท์ประกาศว่าพี่ออฟถ้าถ้าเป็นสเปคของพี่ออฟถ้า จะมาครอบครองหัวใจพี่ออฟต้องเป็นแบบไหน
ถ้าสเปคของออฟสุรพลก็ต้องเป็นขาวตี๋ครับ
เออ
ขาวตี๋
ยังไงอีกยังไงอีก
ขาวตี๋น่าน่ารักน่ารักใช่
อ่า อันนั้นแล้วเราต้องรับรับในความพี่ออฟเป็นยังไงบ้างรับในความเป็นตัวของพี่ออฟยังไง
ความพี่ออฟก็คือ
ข้าม ข้าม
เรื่องเยอะจุกจิกครับ เรื่องเยอะจุกจิกเขาเป็นคนช้าใช่ครับ
พี่ออฟเป็นคนช้าเหรอทำไมเขาเป็นอะไรปกติเขาก็ดูแบบ
ช้าครับ ช้าในที่นี้คือเขาเวลาเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าผมนะ จะมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยครับเขาก็จะเริ่มแต่งตัวเริ่มทำนู่นทำนี่ในกระเป๋าของเขาเนี่ยก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยอย่าง
เออ
ส่วนกระเป๋าผมก็จะมีแค่กระเป๋าตังค์กุญแจรถอะไรอย่างเงี้ยครับใช่น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยของพี่ออฟก็จะมีทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งลูกอม
อ่า อ่า
ต่างๆนานาเหมือนกระเป๋าโดเรมอนทุกอย่างผมก็ยืมกับเขาได้ทุกอย่าง
อ่าแป๊บนึงนี่พี่ออฟนี่เป็นนักร้องหรือว่ารับแต่งหน้าเพิ่มด้วยถ้าจะอุปกรณ์พร้อมขนาดนั้นนะ
<laughs> จริงผมก็คิดอย่างนั้นก็คือกระเป๋าผู้จัดการกับกระเป๋าแกกระเป๋าแกของเยอะกว่าอีกครับ
อืม อ๋ออ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรโปรโมทถึงคนที่จะเข้ามาจีบพี่ออฟไหมว่าเข้ามาได้เลยพี่ออฟเขาพร้อมแล้วหรือว่าจะต้องจัดโปรยังไง
เออสำหรับตอนนี้ใครที่อยากจีบออฟสุรพลนะครับตอนนี้เขาก็กำลังตามหาอยู่นะครับตอนนี้ก็สิ่งที่ต้องต้องทำกับพี่ออฟก็คือแค่เข้าใจแค่นั้นเองครับเข้าใจพี่ออฟแล้วก็ใครที่แบบขาวตี๋นี่คือมีชัยไปกว่าครึ่งครับ
ต้องกึ่งไหม
เออ
ต้องกึ่งไหม
ไม่ต้องกึงครับยิ่ง อย่ากึงอันนี้อย่ากึงยิ่งทำยิ่งทำตัวน่ารักพี่ออฟยิ่งชอบ
ต้องโบกไหมต้องโบกไหม
ไอ้นะครับ
ต้องโบกไหม
โบกคืออะไรครับ
เกโบกเกโบก ขาวขาวไง
อ๋อไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าขาวตี๋นี่คือได้แต่ว่า
เราไม่ชอบหน้าลอยค่ะ หน้ามึงอ่ะ
<laughs>
ไม่ลอย
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้เราบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเปิดแล้วเขาเปิดอะไร
อ๋อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็รู้จักกันสนิทกันอยู่นะครับแต่ว่าที่บอกว่าเปิด
เออ
ก็คือเขาดังขนาดนั้นเขาก็ยังเปิดเลยอันนี้แค่เรายังไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิด
เปิดอะไรเปิดอะไรผู้ใหญ่บ้านเขาเปิดอะไร
โอ้โหอย่าอย่าอย่าถามว่าเปิดอะไรเลยครับขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องโพสก็รู้แล้วอันนี้ก็
โพสอะไร โพสอะไร
อ๋อที่เขาที่เขาโพสไงครับ
อ่า
อ่าบอกว่าอันนี้คนนี้เปิดตัวเป็นเป็นเป็นเกย์น้อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกน้อย เขาเล่นเล่นหรือเขาเล่นเล่นหรือเปล่า
อ๋อน่าจะเปิดจริงครับผมว่า
ตามตามแคปชั่นไหม
ตามแคปชั่นตามแคปชั่น
เราเรา
เกน้อย
ผมก็เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วคือเขาก็รู้ว่าทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่การที่เขาโพสก็จะ เหมือนแบบว่า โพสต์ให้ชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำอะไรก็ได้มันจะได้สะดวกหรือเปล่า สบายใจหรือเปล่าใช่ครับ
แต่ต่อมาเขาก็โพสต์ปิดแล้วนะ
โพสต์
ปิดแล้วก็เลิกเป็นเกมน้อยนะ
เออสร้างกระแสหรือเปล่า
เออ
โอ้มันมันเลิกเป็นได้แล้วเหรอครับ
จริงๆนนท์คิดว่าเขาปิดไหมหรือว่าเขาแค่
เออในฐานะ
อ่ะถ้าความคิดเห็นส่วนตัวก็ก็ไม่ได้ปิดหรอกครับ มันก็มันก็เป็นสิทธิของเขาด้วยเป็นอะไรก็ได้ใช่ครับเขาก็เหมือนเขาจะเป็นอยู่สี่เพศก็ได้
เออ โอ้โหใน
มันก็มันก็เป็นเรื่องของเขา
ในฐานะเพื่อนเราคิดว่าไงเวลาเขาแบบ
เออ คนสงสัยในเรื่องของเพศสภาพอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนสงสัยในเรื่องของเพศสภาพของเขาผมก็ว่าไม่แปลกเพราะว่ายายผมเองเนี่ยยังสงสัยเลย
เออ
ว่าสรุปอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมีลูกสองเป็นยังไงแต่ยายผมก็ยังบอกว่า
อ๋อ
ยายผมก็ยังบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาก็น่ารักดีนะ
เออ
แต่ยายผมไม่คิดว่าบิ๊กเป็นอะไร
เออ
ใช่ ก็ยังคิดว่าบิ๊กเป็นผู้ชายเหมือนเดิมใช่ครับ
ก็คือเป็นอะไรก็เป็นไม่ต้องไปโฟกัส
เขาไม่ตึงนะ
ใช่ครับ
เขาไม่กึ่งเขา
เขาไม่ตึงด้วย
มันไม่เกิน
ไม่กึ่ง
ไม่น้อยนะมึง
แต่ถ้าเป็นแล้วนี่เลิกเป็นไม่ได้นะผมว่า
แต่พี่คนนี้กำลังจะเลิกเลยเนี่ย
โอเค พี่จะกึ่งแล้ว
ใช่
เลิกได้ เลิกได้บอกบอกผมด้วยนะครับ
เออโอเค